สวัสดีครับ พบกับเรา iix_FranK Gaming ใน Hulu Free Download นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า If I Hadn't Looked Down นะครับผม ก็เป็นเกมที่เขามีเพื่อนคนหนึ่ง แล้วก็คนอีกคนหนึ่งนะครับกำลังจะมานอนที่อะไรสักอย่างคือโมเทลนะครับผม เอาง่ายๆคือรีสอร์ทไม่ก็ลมน่าจะรีสอร์ทนั่นแหละจำไม่ผิดนะครับผม โอเค พี่อาจจะเป็นเกมนี้มี ending นะครับผม มี ending 1ถึง3 ending นะครับ พี่อาจจะขอไม่เอา ending ดีกว่า เอาแค่จบเนื้อเรื่องก็พอแล้ว อย่าจะเสียเวลาคลิปอีก ไป เอางี้แล้วกัน ไม่เสียเวลาคลิป ไปกันเลย โอเค เอาออกกดตัว E ลองคุยกับคุณลุงนะครับ ซับไตเติลก็ไวจริงๆอ๋อได้เลย เดี๋ยวจะรอแป๊บหนึ่งนะ ขอบคุณครับ เกมนี้กดชิปปิ้งได้นะครับผม เดี๋ยว ไอเลดแบทบิดแบ็กซูเดี๋ยวลองไปดูตรงห้องน้ำ เอ้ย ห้องน้ำแปลกนะ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ นั่นนี่อะไร ไม่รู้แล้วกัน นี่มันสำหรับห้องน้ำเหรอ น่าเกลียดมาก มันเป็นที่ไม่ใช่ห้องน้ำนะ อะไรกันเนี่ย เขามาทำอะไรที่นี่ ลุง แต่ว่านะครับลุงแต่มันล็อกอยู่นะครับ ใช้เวลาต้องกลับไปดีกว่า กดชิวิ่งได้แล้วครับกดไปเลย โอเค โอเคเราผมเสร็จแล้ว จุดจุดจุด <laughs> อะไร
อืม
ชัดคิดว่าเรามีกุญแจตัวแล้วนะ นี่ล้อเล่นชัดเปล่า
อืม
อย่างไรก็ตามล้อเราน่าจะแตกอยู่ ไม่จริง กูคิด โอ้ โอ้ฉันรู้นะ พี่ไปขอพูดภาษา พี่ไปขอพูดแปลนะเสียเวลา เพราะว่าไม่เก่งอังกฤษด้วย จุด อ้าว ลงหายไปแล้ว เดี๋ยวลองไป โอเค นี่จะรอกุญแจใช่ไหม ไหนหันมา ใช่เจ้าหนูนี่คือคีย์ตามเลขนะ คีย์ในห้องเลขระดับ4โอเค คีย์ห้องเลขระดับ4โอเค จะขึ้นไปนะครับ ห้อง4ไม่ใช่ ห้อง5ไม่ใช่ห้อง4นะครับ โอเค ดูเหมือนห้องไม่ได้แย่นะใช่ก็ถูกนะ แล้วยังไงต่อ ห้องน้ำล่ะ ทำไมห้องน้ำนี้มันล็อกนะ ล็อก หลับครับ กำลังหลับ sleeping ทีวีมันเปิดอยู่ ปิดเถอะ ลองออกไปข้างนอก โอ้โห ที่เราออกมาข้างนอกตอนกลางคืนก็อยู่นะ ดูกุญแจสิ กดคลิกขวาก็ซูมได้นะ มีตู้ขายด้วย ตู้กดน้ำอัตโนมัติ โจดโจดโจด ให้ตายสิ ฉันจะเลือกอะไรดีนะ ฉันเดาว่าฉันขอเลือกอะไรซ่าๆ โอเค โอเค โอ้ย ลง อยากได้ถั่วไหม โอ้ย จะบ้าตาย ไม่ครับ จุดจุดจุด ฉันต้องเวลากลับบ้านไปนะครับผม กลับห้องไปครับ ไม่นะครับ ไม่นะครับ กลับห้องไปเถอะ หลอนลุงเต็มหัวหมดละ
Toilet. Down. Massive poop. Do massive down. Toilet.
นอนต่อ Back to sleep โอ้โห โอ้กระเพาะของฉันเริ่มปวดนะ จะได้เวลาต้องไปห้องน้ำ ต่อไปห้องน้ำข้างล่าง ฉันคิดว่าในใต้ดินมันมีอะไรแปลกๆอยู่ ห้องน้ำไม่ได้อยู่ โอ้ อืม อืม โอ้ Adding 2 โอเคนะครับ พี่จบไป adding the adding ประมาณ 2 นะครับผม มองก็ไม่เห็นด้วยมืดก็มืด มีลุงอยู่ตรงนี้แล้ว โทษนะครับลุง ไม่อยู่ นี่มันเกิดอะไรนี่มันคืออะไรฮะเกิดอะไรขึ้นนะครับลุง เงียบ ถามหน่อย อะไรนะ ลองมองไปที่เขาในห้องน้ำแล้วเพื่อนอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวแป๊บนะ เนี่ยเหรอห้องน้ำ Ending one Thanks for playing โอเค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ดูเหมือนเจอเหตุการณ์ที่มีเพื่อนกำลังไป <coughs> หาห้องน้ำ แบบว่า ไปเจอห้องน้ำอะไร มีลึกลับ ปริศนาซ่อนอยู่นะครับผม ก็ ลุงคนนั้น มันมีพิลึก ที่จะเตรียมวางแผนแค้นฆาตกรรมจากเพื่อน เราที่มาอยู่อาศัยของรีสอร์ทนะครับผม ก็เกมนี้พี่อาจจะ ไม่ขออะไรพูดเยอะแล้วกัน มันเป็นเกมบางเนื้อเรื่องมีแค่จบ Ending 3 ก็พอนะครับผม โอเค เดี๋ยวพี่ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย